สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะครับผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่เจี๊ยบนะครับบ้านหนองกุงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้พี่เพิ่นมีควายมาฝากอีกแล้วนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยนะครับอยู่3ตัวแล้วก็มีแม่พันธุ์ตัวหนึ่งมาเปิดในมื้อนี้เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมวันนี้มีของงามมาฝากแล้วเนาะ
ค่ะ
อยู่3-4ตัว เอาตัวแรกก่อนเลยเป็นสาวน้อย
ค่ะ
มีซื้อบ่นี่พี่
ชื่อน้องกัลยาค่ะ
น้องกัลยานะครับผมเพิ่นเป็นเล่าก่อนมาไหนพี่
อ่าก้าวเจริญค่ะ
เป็นเก้าลูกสาวก็จะเลื่อนเนาะแต่บ่มีใบ
ค่ะ เขามีใบแต่ไม่มีหลอดพี่ว่ามันก็ชัดเจนอยู่อะค่ะ
ก็เลยบ่เอาใบมาดีกว่าเนาะแต่ว่าให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงกันเอา
ค่ะ ค่ะ ความชัดเจนเขามีอยู่ค่ะ
อายุอะไรนะพี่
9 เดือนค่ะ
9 เดือนความสูงตอนนี้
127 บวกค่ะ
127บวกคือประกันไว้ที่107แล้วเนาะ
ค่ะ ประกันค่ะ
นะครับผม มาเบิ่งความงามของเพิ่นนะครับ มีความใหญ่ความหนาชัดเจนเลย
ค่ะ หน้าตาดีค่ะ
หนาโหนกนะครับเขาเปิดสวยนะครับขวนซองทางเป็นคู่เลยเอามาเบิ้งนะครับเบิ้งอ่องคอนะครับอกเผาใหญ่ดีแข้งขาใหญ่
ข้อขาดีค่ะ
คอขาใหญ่เลย
ค่ะ
นะครับผม มาเบิ้งด้านข้างกันนะครับผมความหนาชัดเจนนะครับนี่
ค่ะ คอหนาดีค่ะ
คอหนานะครับหัวโหนกหลังตรงสวย นะครับแข้งขาดีอ้างดี เนี่ยเบิ้งหลังเพิ่นหลังสวยเลย
บั้นท้ายดีค่ะ
นะครับผมมาเบิ้งข้างท้ายกัน โคนหางใหญ่ท้ายใหญ่ดีโอ้ยตำหนิเนาะพี่เนาะ
ไม่มีค่ะ
นะครับนมซีเต้านะครับผมโคนหางใหญ่เลยพี่น้องครับนี่
ค่ะ
ควาย9 เดือนดีครับ
ค่ะ
9 เดือนนะครับผมแต่ว่า หนาใหญ่นะครับนี่เบิ้งเอา เนี่ยขวน
ขวัญดีค่ะ ทัดดอกไม้ก็มี
ดี ขวนทัดดอกไม้เนาะ
ค่ะ
นะครับฟังซ้ายนะครับนี่ขวนทัดมาแล้วทัดดอกไม้ขวนดี คอหนาตึ๊บ
หู หูสวย ดูหูดิ
หูเอินหูนะพี่หวยตองซาดที่บ่
ค่ะ
นะครับผม อ่างใหญ่นะครับเป็นควายโครงสร้างใหญ่เลยนะครับ ควายสาวหน่อยแต่ว่ามีโครงสร้างที่มาดีนะครับผม
ค่ะ
น้องกัลยานะครับผมวัย9 เดือนสูงที่127แล้ว
ค่ะ
สิเปิดราคาเลยพี่
เปิดราคาไว้ที่ 85,000 บาทค่ะ
85,000กะตอนให้เรา
ต่อได้ค่ะ
เนี่ยผู้ใดว่าอยากได้สาวสวยโครงสร้างดีนะครับผมควายยังไม่ถึงปีนะครับผมแต่ว่าโครงสร้างมาดีเลย มีความหนาความใหญ่ชัดเจน นะครับ 80,000
แม่เขาสูง143ค่ะ ควายอ่างใหญ่อยู่แม่เขาอะ
เป็นควายอ่างเนาะเพราะว่าเบิ้งลูกแล้วนี่ครับอ่างไงได้แม่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควาย9 เดือนแต่ว่าอ่างออกมาชัดเจนแล้ว 85,000
ค่ะ
ต่อรองราคาได้บอกเบอร์พี่น้องพี่
084 84ค่ะ 290 2838 ค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับผมเปิดตัวแรกไว้สวยๆนะครับ 85,000 บาทต่อรองราคากันได้
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอาผมมาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันนะครับเป็นสาวสวยนะครับผมมีซื้อบ่เนี่ยพี่
ชื่อปานีค่ะ
น้องป่านี่นี่เพิ่นเป็นล้อก่อมากเลยผม
เป็นสายพัฒนาค่ะ
ควายงานหัวผู้เฮาเนาะ
ควายหนองบัวค่ะ
นะครับผมความสูงตอนนี้
133 บวกค่ะ
133อายุเพิ่นเท่าไหร่พี่
ไม่หลุด
อายุ
อายุปี 7 เดือนแล้วค่ะ
ปี7 เดือนเนาะ
ฟันน้ำนมยังอยู่ครบเลยค่ะ
สูงที่ 133นะครับผมมาเบิงอัตลักษณ์หน้าตาเพิ่นก่อนตาแต้มชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมอ่องข้อ2เซนอกเผาล่วงพึ่งสวยถุงเท้าขาวข้างไร้สีขาเลย
สีดอกเรา
เป็นสีเหล้าเนาะ
ค่ะ
แข้งขาดี นะครับขาของไร่ชัดเจนนะครับเบิ่งเอานะครับนี่
ค่ะชัดเจนดีค่ะ สี่ขาเลย
ขวัญดีพร้อม
ค่ะ
นะครับผมเบิ่งโครงสร้างเพิ่นนะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ ไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับผมเอาไปเติมเลี้ยงเอานะครับนี่
ค่ะแต่ตกน้ำเลี้ยงนี่แหละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไปดีๆแล้วสวยอะค่ะ ตัวเนี้ย
เพราะเพิ่นเป็นควายอ่างนี่แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่างออกมานี่ชัดเจนเลย นะครับผมขวานเกี่ยวงามนะครับนี่
ค่ะ
หาบเงินหาบทองผ่านสวงมาตัวนี้ นะครับมวยตำหนิยัง
ไม่มีตำหนิค่ะ
นะครับประกันทุกตัวเนาะ
ค่ะ
นะครับประกันตำหนิทุกตัว น้องป่านี่นะครับผมปี7 เดือนเนาะ
ค่ะ
สูงที่ 133สิเปิดราคาได้พี่
ค่ะ เปิดราคาไว้ 79,000 บาทค่ะ
79,000กะตอนที่เก่า
ต่อได้ค่ะ
นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นะครับโครงสร้างมาดีแล้วนะครับผมไปพัฒนากันได้สำหรับสาวน้อยตัวนี้นะครับปี7
ค่ะ
เดือน นะครับ
79,000 ค่ะ
79,000นะครับต่อรองราคากันได้
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันนะครับผมเป็นสาวน้อยสาวสวยอีกตัวหนึ่งมีซื้อบ่นี่พี่
ชื่อน้องออนอนงค่ะ
น้องอ่อนอนงเป็นเล่ากอมาได้พี่
เป็นลูกหลานเพชรอุดรค่ะ
เป็นสายเจ้าเนื้อเนาะ
ค่ะ
นะครับผมอายุรายเลยครับนี่
ปี 4 เดือนค่ะ จะเข้า 5 เดือนแล้ว
ปี 4 เดือนสูงไรแล้วพี่
135 บวกลบค่ะ
135บวกลบ
ค่ะ
บหลุด134เนาะ
ไม่หลุดค่ะ
ปี4 เดือนแต่ว่าสูง135แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับมาดีเลยโครงสร้าง
มาดีค่ะ
นะครับผมมาเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อน นะครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
นะครับผมสาย นี่ครับเบื้องตามสายเพิ่นตาโปโปนะครับตาตูบนะครับนี่
ตาตูบ ค่ะ
ตาแต้มเอายกขึ้นครับอ่องคอนะครับผมอกเข่าใหญ่แข้งขาขอขาใหญ่เลย นะครับขอขาดี
ค่ะ
นะครับผม มาเบิ่งโครงสร้างลำตัวของเพิ่น เป็นลำตัวยาวเนาะ
ลำตัวยาว
ขาใหญ่นะครับเบิ่งเอา
ท้ายกว้าง
นะครับขวนก็ดีนะครับเกี่ยวขึ้นนะครับ
ค่ะ
มาเบิ่งท้ายเพิ่นท้ายเปิดเนาะ
ท้ายกว้างสวย
ท้ายเปิดสวย นะครับผมโคนหางใหญ่นมสีเต้าสวยๆนะครับนี่ เบิ่งฟังนี่กันเป็นควายอ่างนะครับผม
ค่ะ
อ่างดีเลย นะครับผมมาเบิ้งฟังนี่กัน
คอเขาก็เต็มมาเหมือนกัน
นะครับ มีความหนาเนาะ
ค่ะ
นะครับผมพัฒนากันได้สำหรับ
ติดขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงไม่ใช่ปัญหาค่ะ
ไป เติมกันได้เติมเต็มกันได้
ค่ะ
นะครับผม ผู้ใดที่ว่าอยากได้นะครับน้อง อ่อนอนงเนาะ
ออนอนงค่ะ
นะครับสาวน้อยปี
4 เดือน
4 เดือนสูงที่ 135สิเปิดราคาได้พี่
ค่ะ เปิดราคา 125,000 บาทค่ะ
125,000 ต่อรองราคากันได้
ค่ะ ต่อได้ค่ะ
สำหรับราคานี้ นะผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวน้อยสาวสวยตัวนี้ไปดูแลพัฒนานะผมโครงสร้างมาดีนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันเป็นแม่พันธุ์ที่ว่าสูงใหญ่เลย นะครับผมเพิ่นไม่ซื้อบ่เนี่ยพี่
แม่ชูใจค่ะ
แม่ชูใจเพิ่นเป็นเล่าก่อมั่งเลยผม
เป็นสายเพชรดำค่ะ ติดมูล่ามา 15
สายเพชรดำ น่าจะพามาแล้วเนาะแต่ว่าออกมาไทยหลายเติบแล้ว
ค่ะ ออกมาหลายแล้ว
นะครับผมติดไทยมาเกือบจะเต็มร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับผม
หน้าตาดี
เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับเนี่ย
ตัวแรกเป็นตัวผู้ค่ะ
ทองที่สองผสมแล้ว
ท้องที่สองอีกเนี่ยอีก5 วันเนี่ยค่ะ
จะ
จะผ่านรอบแล้ว
ครบรอบเนาะ
ครบค่ะ จะรออัลตราซาวด์
อ๋อ45 มื้อ
ค่ะ
ก็คือค่อยเห็นแล้วว่าตรวจทองแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตรวจ
ยังเลยค่ะ
ก็ให้พี่น้องมาเบิ่งก่อนคันอยากได้เป็นรุ่นเองก็ค่อยว่ากัน
ค่ะ ค่ะ อีกแค่4-5 วันเองใจเย็นๆ
สูงอะไรเนี่ยพี่
<laughs> สูง142ค่ะ
142ทองที่สองนี่ของไผ่ไปครับเนี่ย
ใส่บิ๊กเบิร์ดไว้ของเสียดำ
บิ๊กเบิร์ดเลยอันนี้คือใบไม้แล้วใหญ่ค่ายเรียบร้อยแล้วของช่างทองฟาร์ม
ใบใหม่ค่ะ ค่ะของเสียดำ ค่ะ
นะครับตอนนี้ประจำอยู่ช่างทองฟาร์มแล้วสำหรับบิ๊กเบิร์ดเฮา
ค่ะ
นะครับแม่ชูใจ นะครับผมนี่ครับผสมตั้งแต่13 ธันวาเนาะ
ไม่มีอาการค่ะ ตอนนี้นิ่งนิ่งเลยอะค่ะ
เจ้ากล้องก็จับซัดให้อยู่
ค่ะ
นะครับผมสำหรับของบิ๊กเบิร์ดตัวนี้
ค่ะ
นะครับได้ไปรุ่นลูกบิ๊กเบิร์ดในท้องที่สองมาเบิ่งความงามของแม่ชูใจกันก่อน นี่ครับผม อัตลักษณ์นะครับชัดนี่ครับมีเบิ่งเอานะครับแข้งขาดี
หน้าตาดี
นะสวยลำตัวยาวนะครับนี่ สูงที่142ลำตัวยาวเลย
ยาว
นะครับผมขันพี่น้องสนใจหรือก็รอตรวจท้องก็ไงเนาะ
ค่ะ อีกไม่กี่วันเอง
อีกบ่กี่มือแต่ว่าก็จองจับจองกันได้
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าในท้องคือนิ่งละหางเป็นพัวยาวนะครับนี่หางลาม
ลูกตัวผู้ตัวแรกลูกสวยมากเลยค่ะ
ใจลูกมันดีเลยพี่
ค่ะ เจ้าของไม่แบ่งเอาลูกไว้ เขาเป็นลูกหยกมงคลแล้วค่ะลูกตัวแรก
ครับ อ๋อนี่นมเบิ้งนมนี่นมเป็นนมพามูลามานมเพิ่นจะออก
นมดีน้ำนมดีค่ะ
เพราะว่าสายนี่คือเก่งเรื่องน้ำนมเนาะ
ค่ะ
เฮากับพัฒนากันเนี่ยสิได้โครงสร้างแล้วก็น้ำนมพร้อม พอใจลูกมากใจลูกดีนะครับผม แม่ชูใจสูงที่142ทองที่สองนี่ครับใกล้สีครบกำหนด
ส่วนสูงไปได้อีกนะคะ
ทองที่เบอร์ทองที่สอง นี่ครับสิเปิดราคาได้พี่
ค่ะ เปิด 145,000ค่ะ ค่ะ
145,000ต่อรองกันได้
ต่อได้ค่ะ
คัน นั่นจับจองกันแล้วรอตรวจท้องก่อนก็ได้
ค่ะ
นะครับผม ผู้ใดที่ว่าอยากได้อีหลีนะครับผมอีกเมื่อกี้มื้อก็อ่านแต่เช้าได้
ไม่กี่วันค่ะ
แต่ว่ามั่นใจเนาะมั่นใจว่าจะน่าจะติดละ
ไม่มีอาการค่ะ
นะครับผมเพราะว่าเจ้ากล้องก็จับสัตว์ให้อยู่
ทั้งคอกกันแหละเดินผ่านออกมา
<laughs> ตัวใดคืนนี่คือเซ็ตเจ้ากล้องกันเต้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เรียกแล้ว
ว่าตอนนี้ ครับจับสัตว์เองเลย
ค่ะ
เนี่ยนี่เจ้ากล้องอยู่ในคอกนะครับมีหน้าที่นะครับดูแล นะครับสาวๆในคอก
กำลังทำคอกให้ใหม่
นะครับ นะครับผมเอา 145,000เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คันติดทองบิ๊กเบิร์ดก็ถือว่าคุ้มค่าครับพี่น้องครับเนี่ยเพราะว่าโครงสร้าง นะครับไปรุ่นลูกบิ๊กเบิร์ดกับ15ก็ได้
ถ้าไม่ติดก็ทับตัวไงก็ติดค่ะเพราะว่าลูกออกมา ผ่านมาแล้วมีผลงานมาแล้วค่ะ
นะครับผมไอ้บอกเบอร์พี่น้องนะพี่
084ค่ะ290 2838ค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับเมื่อนี้เปิดอยู่4ตัวเนาะ
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นสาวน้อยสาวสวยนะครับแล้วก็แม่พันธุ์นี่ครับที่ว่าสูงยาวนะครับโครงสร้างดี มักตัวใดก็โทรมาหาพี่เจี๊ยบโดยตรงเลย
ค่ะ
นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ